อุตตะพี่น้อง เห็ดปวกขาวใหญ่พี่น้อง ได้เห็ดปวกฟานเฒ่า เจอเห็ดปวกขาวใหญ่ มา มาพี่น้อง มาเก็บนำกัน ดอกแม่โป้พี่น้อง ส่ำกำปั้นแม่เล็กเลย ขาวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นขาวใหญ่เล่นๆ อ่อนซ้อนพี่น้อง ลีลาแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อ แม่เล็กอ่อนซ้อนแฮง อันนี้เป็นป่า มันเอายากจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าฮากของอันต้นไผ่น่ะหลายพี่น้อง แม่เล็กดึงขึ้นแฮงขึ้นเร็วบ่ได้เด้อค่ะ ขาเพิ่นสิหัก แม่เล็กเสียดายขาเพิ่น ซ้าแหน่ก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง มีเสียมก็ซ้าคือเก่า เพราะว่าฮากไผ่เพิ่นหลายพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีบ่ายๆ วันแม่เนาะพี่น้อง วันที่ 12 สิงหาคม 2565 สวัสดีก็ดอกเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกไฟ ดอกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง มีหลายดอกอยู่จ้ะ ป้าๆ เก็บกันพี่น้อง ทยอยเก็บพี่น้อง เสียดายพี่น้อง แม่เล็กว่าสิเข้ามา บ่ได้เข้ามา วันนี้เปลี่ยนหมายใหม่เด้อพี่น้อง ไม่ใช่พิกัดเดิม อันนี้เป็นสวนเจ้าของพี่น้อง สวนหน่อไม้เจ้าของ อยู่ใกล้ๆ หมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง แม่เล็กก็ว่าเพิ่นสิออก เพิ่นสิออกอยู่ บ่ได้เข้ามาเบิ่งพี่น้อง บานเมิด ตั้งกล้องยากขนาดเด้อพี่น้อง ดอกเพิ่นบานแล้วพี่น้อง ขาเพิ่นยังแน่นอยู่ เดี๋ยวแม่เล็กขุดขาก่อน เดี๋ยวสิดึงเด้อพี่น้อง เพิ่นออกเทิงโพนจ้า แม่เล็กตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง นี่แม่เล็กขุดขาแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกนี้จ้า อุ้ย เสียดายมากเลยพี่น้อง บานหมดเลย ว่าสิเข้าแต่มื้อวานล่ะพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าหน่อไม้เจ้าของ ห่วงแต่ดงบ้านสังทอพี่น้องเอ้ย บ่เข้าสวนหน่อไม้เจ้าของ บานหมดเลย แต่ก็ยังแข็งอยู่จ้า ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ บานหมดแล้วพี่น้อง เสียดายมากเลย ปวกกิน เหลือแต่ขาพี่น้อง อุตตะพี่น้อง เห็ดปวกขาวใหญ่พี่น้อง ได้เห็ดปวกฟานเฒ่า เจอเห็ดปวกขาวใหญ่ มา มาพี่น้อง มาเก็บนำกัน ดอกน้อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเอาดอกใหญ่ ดอกแม่โป้พี่น้อง ส่ำกำปั้นแม่เล็กเลย ขาวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นขาวใหญ่เล่นๆ อ่อนซ้อนพี่น้อง ลีลาแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อ แม่เล็กอ่อนซ้อนแฮง อันนี้เป็นป่า มันเอายากจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าฮากของอันต้นไผ่น่ะหลายพี่น้อง แม่เล็กดึงขึ้นแฮงขึ้นเร็วบ่ได้เด้อค่ะ ขาเพิ่นสิหัก แม่เล็กเสียดายขาเพิ่น ซ้าแหน่ก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง มีเสียมก็ซ้าคือเก่า เพราะว่าฮากไผ่เพิ่นหลายพี่น้อง ดอกบักใหญ่ ขาบักใหญ่ ดอกเพิ่งมุดขี้ดินขึ้นมาก็มีเด้อจ้ะ บ่ฮู้ทันแมลงบ่บุพี่น้อง ถ้าป่าไผ่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฮากหลาย นั่น ปวกกินหมดแล้ว บ่ทันใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้จ้อย ดอกต่อไปจ้า เบิ่งกันนะพี่น้อง ดอกนี่สิเป็นจั่งใด ฮากไผ่หนาตึ๊บเลยพี่น้อง อย่าว่าแม่เล็กลีลาเด้อพี่น้อง นั่น เรียบร้อยครับ ปวกกินขา นะพี่น้อง เอาจุ่มใหญ่เบิ่งกันนะ ได้ขางามบ่ ผิดหวังมาหลายดอกแล้ว ขาไม่สวย ลุ้นขากันพี่น้อง สี่ดอกนี่สิเป็นจั่งใด ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ โอ้ย พี่น้อง บ่อยากพาก ขาเน่าหมดแล้ว มีแต่รุ่นป่นละพี่น้อง <laughs> รุ่นป่นแซ่บพี่น้องรุ่นนี้ สภาพไม้ป่าไผ่พี่น้อง ฮกฮก นี่แหละแม่เล็กบ่อยากเข้า ขนาดฮู้ว่าเห็ดออกยังบ่อยากเข้าอยู่พี่น้อง มันฮกหลาย อ่ะ แม่เล็กได้สองหมู่ สองหมู่แบบวัยชะแลแก่ชราแล้ว กลับบ้านตั้งหลักก่อนพี่น้อง เห็ดเผิ้งตองพี่น้อง ป่านี่ก็มีเสย แม่เล็กมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่ผลงานแม่เล็กเข้าป่า 1 ชั่วโมง แม่เล็กเข้าไปสำรวจเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าชาวบ้านเพิ่นเอาออกมาแล้วพี่น้อง แม่เล็กเข้าไปช้าโพด มันก็ต้องเป็นเห็ดชุดใหม่ ออกใหม่มื้ออื่นจั่งสิเป็นเห็ด อันดอกจุ่มๆ เนาะพี่น้อง อันนี้มันเป็นเห็ดรุ่นแม่เล็กแล้ว ก็ได้ป่นใหญ่พุ้นละพี่น้อง เห็ดสองหมู่ นี่เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกไฟ อันนี้เห็ดปวกขาวใหญ่พี่น้อง กะเฒ่าเคิ่งหนึ่ง เอาได้เคิ่งหนึ่ง เอาบ่ได้เคิ่งหนึ่งพี่น้อง โอ้ย แม่เล็กเข้าไปช้าโพดพี่น้อง สวนไผ่ของเจ้าของเอง ก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่เล็กเด้อจ้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงแม่เล็กสิไปจัดหนักอยู่พี่น้อง